วันนี้จะมาปล่อยนกอยู่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ คุณพ่อ คุณแม่เน้อ มีโชคมีลาภ อ่ะ กินหวาน ถอดไม้อันยาวๆ นี่ออก ถอดก้นสองอันนำ ป้อก็ถอดอะ เออ ถอดไม้ยาวขึ้น ถอดอะ ปล่อยนกเนาะ อยู่พระธาตุหลวงเนาะ
มีไส้ไหลขึ้น เฮ็ดอันใดก็ม่วนอกม่วนใจ
ถอดพร้อมกันแล้วนะ แม่ ป้อก็ถอดเลย ถอดมันก่อน นี่บินออกไปพลอด ถอดได้ ถอดได้ยาว ถอดออกอีกอันนึง จะออกจำก็ได้ เออ ถอดมันขึ้น มันมีสองทาง เออ ได้ละ เออ ไป ไป ไปทางนี้ ทางนี้ ออกไปนี่ เอา ไปเลย ไป ไป เห็นบ่ เห็นทางบ่ ไป ตัวหนึ่ง ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ไป ไปไหม ไปไหม เออ ไปแล้ว เออ อยู่ดีกินหวานเด้อ มาธาตุหลวง ปล่อยนก ปล่อย